ไม่มีข้อมูลลูกค้าเหรอคะ แล้วเขตสามสิบสี่เขตสามสิบสี่นี่ไม่มีนะคะพี่
คุณคะเมื่อ ไม่มีอะไรคะ
เอ่อสำนักงานกสทชนี่ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ศาลากลางจังหวัดเชียงรายค่ะ
ศาลากลางจังหวัดเชียงราย ปกติแล้วสำนักงานใหญ่อยู่แถวสีลมไม่ใช่เหรอคะ อยู่แถวสะพานควายไม่ใช่เหรอคะพี่
คุณคะศาลากลางจังหวัดเชียงรายเอ่อขออภัยค่ะสำนักงานกสทชไม่ได้มีแค่ที่เดียวนะคะคุณลองไป search ดูใน Google นะ
อ่า แล้วหนูอยู่ศรีสะเกษแล้วทำไมต้องเกี่ยวกับเชียงรายอะคะ
นั่นสิคะทำไมต้องเกี่ยวกับเชียงรายคุณต้องทำการแจ้งชื่อนามสกุลไงคะเดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะตรวจสอบให้ว่าทำไมชื่อของคุณหรือข้อมูลของคุณถึงมาตกอยู่ที่จังหวัดเชียงราย
เอ้า การที่พี่จะโทรหาคนอื่นแล้วพี่ไม่รู้จักชื่อนามสกุลเขาพี่เป็นเจ้าหน้าที่ภาครัฐแบบไหน
ระดับชาติไงคะ
ชาติหน้าหรือเปล่าคะ
ตั้งใจฟังดีๆนะตั้งใจฟังดีๆนะคะคุณ
ค่ะ
ลูก
ทำไม ไม่มีข้อมูลลูกค้า
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ พวกเราทั้งสตูดิโอหัวเราะคุณอยู่นะ
โอ้
เขต
คุณออกจาก
แพ้
สามสิบสี่นี่ไม่มีนะคะพี่
อาชีพนี้ไปเถอะคุณไม่เหมาะสมกับอาชีพนี้แล้ว
พ่ายแพ้
เออ
ไม่มีอะไร
โอ้โหหลอกไม่เก่งแล้วยังน้ำอดน้ำทนไม่ดีอีก
เอ่อสำนักงานกสทชนี่ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
หลอกได้อย่างเดียวเลยเคสเนี้ย
อ่า
หลอกด่า
โอ้ยโดนไปเต็มๆ
ศาลากลางจังหวัดเชียงราย
อ่าสุปราณีสมคเนครับโพสต์คลิปวิดีโอสุดฮา
ศาลากลางจังหวัดเชียงรายปกติแล้วสำนักงานใหญ่อยู่แถวสีลมไม่ใช่เหรอคะ
เป็นเสียงสนทนากับผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
อยู่แถวสะพานควายไม่ใช่เหรอคะพี่
โทรมาบอกว่าเออผมก็ไม่เคยจะอดทนฟังสักทีนะพอเขาโทรมาบอกว่าโทรจากกสทชปั๊บผมก็กดวางผมขี้เกียจเสียเวลา
เออหลายคนเป็นแบบนี้
เออเออนี่ฮะโทรมาแจ้งว่าโทรมาจากสำนักงานกสทชนะ
แล้วหนูอยู่ศรีสะเกษแล้วทำไมต้องเกี่ยวกับเชียงรายอะคะ
เจ้าของเฟซบุ๊ก ดังกล่าวคาดว่าจะเป็นกลุ่มมิจฉาชีพโทรเข้ามาหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวแหละนะครับเนี่ย
เอ้า
ผู้สื่อข่าวก็ไปเจอไปถามหน่อยเจ้าของ เฟซบุ๊ก พี่สุปราณีเล่าบอกว่าสามมิถุนายนกำลังนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะเลยโทรศัพท์เข้ามานะฮะที่มือถือ
การที่พี่จะโทรหาคนอื่นแล้วพี่ไม่รู้จักชื่อนามสกุลเขาพี่เป็นเจ้าหน้าที่ภาครัฐแบบไหน
อ้างว่าโทรมาจากสำนักงานกสทช ระบุว่าหมายเลขของคุณถูกร้องเรียนแล้วก็จะปิดเบอร์นะจะปิดเบอร์ของคุณภายในสองชั่วโมงนี้กดเก้าด่วนนะติดต่อเจ้าหน้าที่นะเธอไม่กดฮะเธอไม่กดปั๊บระบบระบบระบบก็คือไอ้คนที่โทรมานี่แหละนะคงอดรนทนไม่ไหวมาอัตโนมัติเลยมาคุยเองนะฮะซึ่งบุคคลที่โทรเข้ามาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่กสทชเขตสามสิบสี่
แล้วเขตสามสิบสี่
มีสำนักงานตั้งอยู่ศาลากลางจังหวัดเชียงราย
เขตสามสิบสี่นี่ไม่มีนะคะ
ไม่เชื่อ search Google ดูนะ
พี่
อืม
ฮะแล้วขอชื่อขอนามสกุลกับเจ้าของหมายเลข
เอ่อสำนักงานกสทชนี่ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
นะฮะ ซึ่งก็คือเธอนี่แหละนะครับมาถามโน่นถามนี่อยู่ท้ายที่สุดแล้วแก๊งคอลเซ็นเตอร์คงรู้ว่าถูกจับได้นะฮะก็เลย ด่าซะนะครับเราเราเซ็นเซอร์ไปแล้วนะเออช่างมันเถอะว่าด่าว่าอะไรด่าแล้วกันนะครับซึ่งเธอฟังดูตั้งแต่แรกแล้วรู้เลยว่าเป็นพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวเธอก็เลยตั้งสติอัดคลิปเอาไว้แล้วอัพขึ้น เฟซบุ๊ก เพื่อเตือนประชาชนนะฮะก็ทำให้คนเห็นคลิปนี้ขำครับขำนะโอ้ยอายนะคอลเซ็นเตอร์อายนะนี่ฮะ ดีนะเนี่ยฮะกสทชกสทชย่อมาจากอะไรครับเออรู้หรือเปล่านะฮะอ้าวฟังพี่ปานีเล่าหน่อยดีกว่าสุปานีเล่าหน่อยดีกว่าฮะ
เบื้องต้นหากเป็นเจ้าหน้าที่ของภาครัฐหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาจะมีข้อมูลส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรต่างๆของเราครบสมบูรณ์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครที่โทรเข้ามาแล้วไม่มีข้อมูลพื้นฐานพวกนี้และอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐให้สงสัยไว้ก่อนว่าพวกเขาคือมิจฉาชีพ
อ่านะฮะ
เตือนกันไว้นะคะ จริงๆแล้วทำแบบพี่เบิร์ตทำมาถูกที่สุด
เออ
ไม่ต้องไปเสียเวลาคุยกับเขา
คือบางคนเขาเตือนถึงขั้นว่าเวลามันบอกให้กดเลขอะไรอย่าไปกดนะ
อืม
การกดตรงนั้นไม่รู้มันตั้งโปรแกรมอะไรไว้สามารถที่จะเข้ามาล้วงเอาข้อมูลในโทรศัพท์เราได้หรือเปล่าอย่าไปยุ่งเลยไปสนใจวางเลยครับ
อืม